สวัสดีวัยรุ่นฝูงมูจิน่าทุกคนที่ผ่านทางเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ARMDUN ในคลิปนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Kyrie and Terra กันอีกแล้ว โดยในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการ reroll หาโจเอวาคาน่านะครับบางคนบอกเฮ้ยทำไมพี่ถึงมา reroll ป่านี้ก็เพราะว่าผมเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วแม่งชีวิตลำบากชิบหายเลยครับไม่มีเจเววาคาน่ากดกาชาไปแล้วหนึ่งร้อยสามสิบ roll แม่งบ้าชิบหายไม่ออกเจเลยนะฮะจนตอนนี้จะได้การันตีแล้วนะครับแต่ว่าผมรอไม่ไหวแล้วว่ะผมรู้สึกว่ามันเกลือเกินไปที่จะเล่นต่อนะสำหรับ ไอ ดี นี้ก็เดี๋ยวจะผมจะเปิดให้ดูแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้างนะตัวละครใน ไอ ดี เปิดไปหนึ่งร้อยสามสิบ roll นะครับครั้งแรกที่ออกทองได้เอสเม่ซึ่งก็ถือว่าตัวดีแหละแต่ไม่ใช่ตัว damage ไงแล้วก็มาออกทองอีกทีตอนหลังครับเป็นน้องโรซาเลียนะ ซึ่งน้องก็อยู่ประมาณ tier A ถามว่าดีไหมมันก็ดีแหละแต่เจวาคาน่าดีกว่าครับแล้วก็ไอ้พวกตัวสีดาวตัวตึงนะฮะน้องหลันหัวผมได้แค่ดาวสองเองถามว่าจะปั้นต่อดีไหมสำหรับผมในช่วงต้นเกมแบบนี้ถ้าเป็นไปได้จากประสบการณ์ที่ผมเล่นมานะรีดีกว่านะไปหาเจวาคาน่าสักดาวหนึ่งหรือดาวศูนย์มีตัวหลันหัวที่กลุ่มดาวเยอะกว่านี้นะครับเพื่อที่จะเอามาเล่นผ่านไอตัวบอสได้ง่ายด้วยนะช่วงนี้เขามีกิจกรรมด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราทำแบบว่าติดอันดับเนี่ยเราก็จะได้ของมาอีกทีทีหลังด้วยนะครับซึ่งไอตัวบอสตัวนี้เนี่ยด้วยความที่ผมไม่มีตัว damage ดี พี เอส ที่จะไปสู้กับมันนะครับมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยไม่มี damage จบมันเว้ยแต่ผมสามารถทำ ซี ซี มันได้นะด้วยการแบบว่าเน้นเอา skill stun ไปนะครับแต่สุดท้ายแล้วตีมันไปได้สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะพอ skill stun ผมหมดอ่ะบอสมันก็ตีผมตายอยู่ดีครับอันนี้ก็คือผมเล่นแบบยื้อเลยนะคือกะแบบว่าเราจะ stun มันไปเรื่อยๆจนกว่าบอสมันจะตายไปเองนะอะไรประมาณนี้แต่สุดท้ายแล้วครับพอถึงจุดจุดหนึ่งจริงๆฮะเราไม่สามารถยืนรับ damage มันไหวฮะแล้วของที่เรามีที่เราฟาร์มในตอนนี้ได้เนี่ยมันก็ไม่พอนะก็ด้วยความที่มันเป็นแบบนี้นะผมก็เลยตัดสินใจที่จะ reroll ไอ ดี ครับเพื่อที่จะตามหาเจวาคาน่ามาแบกนะแต่ถ้าถ้าสังเกตนะครับทีมที่เขาแบบว่าจบบอสตัวนี้กันเนี่ยที่เขาทำ damage แข่งกันตอนนี้เนี่ยส่วนมากก็จะมีเจวาคาน่าครับก็ถ้าเกิดว่าคุณจะผ่านง่ายจากที่เห็นก็คือเขาใช้เจวาคาน่ากันทั้งนั้นเราก็ควรที่จะทำตามนั้นครับส่วนบอสตัวอื่นเนี่ยก็ยังคงเน้นเป็นเจวาคาน่านะใครที่แบบเกลือแบบผมเนี่ยแบบต้นเกมรีมาไม่ได้เจวาคาน่ากดไปเป็นร้อย roll แล้วก็ยังไม่ได้ทีผมว่าแนะนำรีไอดีนะครับหรือใครที่แบบว่าไอช่วงแรกที่แบบกดได้ช่วง สี่สิบ roll จากการที่แบบได้ quest มาแล้วมันยังไม่มีเจ๊เนี่ยก็ควรรีหาเจ๊ไปเรื่อยๆแล้วนะแล้วก็จะได้เริ่มต้นเกมนี้อย่างสบายใจได้ฟาร์มได้แบบไม่ต้องมากังวลว่าเอ้ยเจ๊วาคาน่าจะออกอีกทีตอนไหนวะไม่ต้องไปหวังการันตีและสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราแบบได้เจ๊วาคาน่าแบบตรง rate เนี่ยไอตัวเศษเสี้ยวแห่งความเกลือเอ้ยไม่ใช่ความสิ้นหวังเนี่ยไอความสิ้นหวังเนี่ยมันก็ยังสามารถเก็บไว้ต่อในตู้ต่อไปได้ด้วยนะครับยังไงก็คุ้มครับถ้าได้เจ๊วาคาน่ามาเอาเป็นว่าเราไปดูวิธีการ reroll ไอ ดี กันเลยครับแล้วก็จะใช้เวลานานขนาดไหนไปเริ่มแรกจะต้องออกเกมเข้าใหม่ครับเพื่อที่จะสลับ ไอ ดี กดออกจากบัญชีไปหนึ่งทีครับเสร็จทีนี้แล้วก็กดเข้าไปเลยกดเล่นไปเลยแบบไม่ต้องใช้ทางด้านของ Account อะไรทั้งนั้นนะครับถ้าสมมุติว่า ไอ ดี นี้ของคุณเนี่ย ลุ้นให้ได้ตัวดีๆค่อยเอาไปผูกทีหลังได้นะเสร็จปุ๊บเนื้อเรื่องเราก็ข้ามไปเลยครับการ reroll เกมนี้มันอาจจะไม่เร็วมากนะแต่ก็ถือว่าไม่ช้ามากเหมือนกันครับกลางๆนะมันจะมีในช่วงที่เกมสอนเรากับฉาก cutscene พวกเนี้ยที่เราไม่สามารถที่จะข้ามได้นะใครที่แบบเล่นในพวกแบบแอป emulator นะครับที่สามารถเปิดหลายจอได้ก็จะได้เปรียบในส่วนตรงนี้ไปแต่ผมเนี่ยใช้แค่จอเดียวพอแล้วพอจบฉาก cutscene เมื่อกี้ปุ๊บสามารถกดข้ามได้ครับแล้วก็ตั้งชื่อเราจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะแบบว่าตั้งชื่อว่าไม่เกลือนะไม่เกลือโอเคไปครับ แล้วก็กดข้าม quest หลักของน้องเรจิน่าเพราะว่าเราคุยกับน้องแล้วเสร็จทีนี้ก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับที่แบบว่าเราจะต้องเล่นอีกนิดนึงให้เราคลิกรัวๆนะครับคลิกตรงไหนก็ได้ครับไม่ต้องคลิกตามที่เขาแนะนำนะเพื่อให้มันรวดเร็วที่สุดกดทอยลูกเต๋าแล้วก็ให้มันตีไป turn หนึ่งครับในส่วนตรงนี้พอจบ skill ulti นะครับฝึกไปจนถึงน้องกดใช้ skill ulti เนี่ยเราก็จะสามารถกด skip ได้แล้วนะไม่ใช่ skip แบบ ผ่านไปเลยนะแต่สามารถแบบว่ากดให้ bot มาเล่นได้ทีนี้มันก็จะเล่นไวกว่าเรากดเองครับในช่วงแรกให้เล่นแบบนี้ไปก่อนนะมอนมันยังไม่ตึงมาก เราปล่อย bot ตัวละครเรามันสู้ได้ครับอ่ะแล้วเดี๋ยวก็ตัดจากตรงที่ผมผ่านตรงนี้ไปเลยแล้วกันพอเราผ่านจากตรงนั้นมาแล้วนะครับทีนี้ให้เราเน้นทำเนื้อเรื่องหลักนะครับให้หมดทุกอันนะเพื่อที่จะเอาเพชรให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าเนื้อเรื่องหลักเนี่ยมันจบอันนึงมันได้เพชรประมาณสองร้อยนะกดข้ามครับ เจอเข้ากับ เหล่าเจเหล่าเจเราก็เปิดไอ้ทางด้านของปล่อยบอทตีเองครับเดี๋ยวก็ตุยครับแป๊บเดียวในส่วนนี้เราก็ไล่ทำเนื้อเรื่องหลักให้มันหมดทุกบทนะ ให้มันหมดทุกบทในหน้านั้นอะจนแบบว่าเนื้อเรื่องหลักเรามันไม่มีแบบว่าจุดแดง แจ้งเตือนขึ้นมาครับในส่วนที่ข้ามง่ายก็จะเป็นส่วนที่แบบว่าเป็นแบบ quest คุยกันนะครับแต่ว่าไอ้ตรงที่ข้ามไม่ได้ก็จะเป็นแบบที่มันต่อสู้กันแบบนี้นะแต่ก็นั่นแหละใช้ bot ในการแบบว่าให้น้องตีเองไปมันก็จะไวกว่าที่เรากดนะเพราะว่าถ้าเรากดเนี่ยเราต้องกด skill ทุกอันไงแถม bot มันเร่งความเร็วให้เราด้วยนะครับเอาละทีนี้พอเราเคลียร์เนื้อเรื่องตรงไอ้แผนที่โลกที่จนครบแล้วนะครับเรายังมีเนื้อเรื่องหลักจากตรงช่องข้างซ้ายตรงนี้นะช่องเล็กๆไปเคลียร์ต่อให้หมดครับผมและทีนี้แหละถ้าหมดตรงนี้ปุ๊บเราก็จะสามารถกดรับเพชรทั้งหมดแล้วก็ไปสุ่มกาชาได้แหละพอเราทำ quest เนื้อเรื่องหลักจนหมดนะครับทีนี้ก็จะปลดล็อกทางด้านของ quest ประจำวันนะแล้วก็รับเพชรตรงนี้ไปด้วยนะครับเพื่อจะแบบว่าเอาไปสุ่มได้เยอะขึ้นนะครับเสร็จปุ๊บพอเราจบ quest ตรงนี้นะฮะเราจะสามารถกดรับเพชรได้สิบสามทีนะจากเนื้อเรื่องหลักสิบสามบทที่เราเล่นไปทั้งหมดนะครับผมกดรับทั้งหมดเลยครับก็จะได้เพชรมา สองพันหกร้อย นะครับผม กับอีกห้าโลนะนี่ก็จะได้ครบแล้วนะในส่วนของ quest หลักส่วน quest รองเนี่ยมันต้องปั้นทีมของตัวเองนะครับอย่าเพิ่งไปทำครับผมเสียเวลานะแล้วก็สามารถจะสุ่มกาชาในตรงนี้ก็ได้เลยเหมือนกันนะแต่ถ้าสมมุติว่าคุณโลภนะฮะในตอนนี้มันจะมีทางด้านของกิจกรรมของเจวาคาน่านะครับซึ่งในเรื่องเนี่ย มันก็จะสามารถทำแบบ quest หลักได้เหมือนกันแต่ละ quest ก็จะให้เพชรหนึ่งร้อยนะครับเราสามารถกดข้ามได้แบบนี้ครับก็รับเพชรได้เลยครับหนึ่งร้อยแต่ว่ามันก็จะมีด่านที่มันต้องต่อสู้แต่ก็ใช้วิธีเดิมก็คือให้เจ๊เนี่ยสู้เองนะครับปล่อย bot ไป แล้วเราก็รอให้มันผ่านเองนะครับแป๊บเดียวไม่นานแล้วก็ได้ร้อยเพชรฟรีนะครับ เอาละเมื่อจบเคลียร์ quest เจครบสี่ได้มาอีกสี่ร้อยเพชรแล้วเสร็จทีนี้ปุ๊บก็ยังเหลือทางด้านของในจดหมายครับที่เรายังสามารถกดรับได้นะกดรับนะครับในทางด้านของในจดหมายเราจะได้มาเพิ่มอีกสิบโลนะสิบสามโลนะครับประมาณนั้นแล้วก็เพชรอีกนิดหน่อยนะจะรวมกันอีกได้ก็น่าจะประมาณสักสิบโลแหละก็ตอนนี้มีสี่สิบโลแล้วแล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเอาอีกเนี่ยมันก็จะมีทางด้านของโค้ดที่ผมใส่ไว้ในใต้คลิปนะครับไปเอามากรอกนะก็จะได้อีกประมาณสิบโลครับซึ่งวิธีกรอกโค้ดนะก็คือจะกดไปที่ดอกไม้กดไปที่ฟันเฟืองนะครับแล้วก็ไปที่บัญชีครับไปที่คูปองแล้วก็ไปก๊อป ยู ไอ ดี ของเราเข้ามานะครับ ยู ไอ ดี ของเราก็จะอยู่ตรงตัวหน้าโปรไฟล์นะครับกดคัดลอกไปหนึ่งทีปุ๊บกลับไปที่หน้าเมื่อกี้นะแล้วก็มาตรงนี้นะครับกดยืนยันนะครับเอา ยู ไอ ดี ของเรามาวางไว้ตรงนี้กดยืนยันดูด้วยว่าชื่อถูกหรือเปล่าถ้าชื่อถูกก็จัดไปนะครับแต่ทีนี้ตัวโค้ดนะก็ไปก๊อปมาจากทางด้านใต้คลิปของผมแล้วก็ใส่ครับเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะแยกไว้ให้ครับว่าโค้ดไหนที่มันได้เพชรกับโค้ดไหนที่มันได้ stamina นะตัวเพชรเนี่ยเราเอามาสุ่มกาชาก่อนแต่ถ้าเกิดสมมติว่า ไอ ดี นั้นของคุณแบบกะว่าจะเล่นแล้วจริงๆอ่ะเราค่อยไปเอาโค้ดที่แบบว่าได้ตัวเรซินหรือว่าพลังกายเนี่ยเพื่อที่จะได้เอาไว้ฟาร์มตัวละครนะอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของโค้ดที่ได้อีกสิบโลนะครับก็กดรับไปและนี่ก็คือจำนวนโลทั้งหมดนะที่ได้จากการที่ทำมาทั้งหมดที่ผ่านมาเมื่อกี้รวมๆแล้วไม่ถึงสิบนาทีนะครับคุณจะได้กดกาชาประมาณห้าสิบโลซึ่งถ้าเกิดว่าในห้าสิบโลนี้คุณได้เจวาคาน่าคุณจะพอใจเลยก็ได้เหมือนกันหรือคุณจะโลภหาเจวาคาน่า ซี หนึ่ง หรือจะเอาพวกการ์ด skill นะครับก็ได้เหมือนกันนะแต่สำหรับผมแล้วจะใส่เต็มไปที่เจวาคาน่าอย่างเดียวเลยครับกดไปครับสิบโลแรก ถ้าได้เลยก็จะดีจัดแล้วลุงเปล่าจังหวะนี้ ยังไงเหมือนจะไม่ลุงนะครับเดี๋ยวเรากดข้ามนะโอเคไม่ได้อะไรนะครับกดไปยี่สิบโล ลุงครับอันนี้ต้องมาลุ้นกันว่าจะได้เจวาคาน่าหรือเปล่า ลุงแบบนี้ เมื่อกี้แวบๆมีหน้าเจวาคาน่าไม่หลุดเลทชัวร์ ใช่ไหม อาร์มดุลเลียดี โชว์ไปดิแล้วได้หลันหัวครับหลันหัวตัวดีนะ เราได้ตัวที่เราต้องหามาแล้วอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือน้องหลันหัวนั่นเองเดี๋ยวผมจะไปสรุปครับผมว่าจะได้ใครบ้างและเจวาคาน่าออกครับและเรียบร้อยเลยครับได้มาแล้วครับ หนึ่งตัวครับสำหรับเจวาคาน่า ได้ไหมมีแถมไหมอุ้ยน้องหลันหัวสองตัวนะครับไอ้ดีดี เรายังเหลือโอกาสกดอีกนะครับ ประมาณ ยี่สิบโลนะ หรืออีก เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าเท่าไหร่ <laughs> โอเคจัดไป หมับเข้าให้อีกสิบโล แล้วออกลุงอีกรอบครับโอ้โหสองทองติดครับจังหวะนี้ถ้าได้เจ๊ถ้าได้อีกตัวนะ ผมบอกเลยว่าไอดีนี้ของจริงนะ และไอดีแรกที่เล่นไปเพื่ออะไรวะ <laughs> อ่ะ ยังไง โอ้โห เจ๊วาคาน่าอีกตัวนึงครับ ซี หนึ่ง จังหวะนี้ เอาว่า แล้วได้หัวคู่ครับโอ้โหไม่ได้หลันหัวนะครับรอบนี้ โอเคได้เจ๊วาคาน่า ซี หนึ่ง มานะครับกลุ่มดาวที่หนึ่ง แล้วเหลืออีกยี่สิบโลครับจะมาอีกหรือเปล่าครับสำหรับเจ๊วาคาน่า สีทองนะแบบนี้ไม่ได้อะไรนะครับ แบบนี้ไม่ได้อะไรนะ มันต้องเป็นสีรุ้งนะครับถึงจะมีตัวดาวทองออกได้โอ้โหไม่ได้หลันหัวด้วยนะครับได้เป็นหัวคุและสิบโลสุดท้ายครับและทีนี้มันจะเหลือเศษนะ ได้อีกแล้วหรือเปล่า โอ้โหไม่ออกครับเป็นสีทองเมื่อกี้มันหลอกนะครับโอเคครับมา ได้เป็นตัวอะไร ได้หัวคุครับผมโอ้โหแล้วไม่ออกเป็นหลันหัวนะอันนี้เสียดายนะแต่ว่าได้การ์ดดีมาอยู่การ์ดฮิวหมู่อันนี้ดีนะครับมีติดไว้นี่คือได้ใช้แน่นอน โอเคหมดแล้วครับและเสร็จทีนี้เนี่ยการที่เราได้เจฟคาน่า ซี หนึ่ง มาแล้วได้ตัวไอ เศษเสี้ยวแห่งความเกลือเอ้ยไม่ใช่ความหวังนะครับก็ยังสามารถดองเอาไว้ในตู้ถัดไปได้นะเก็บสองร้อยจะการันตีตู้หน้านะครับ เสร็จปุ๊บ ถ้าเราแบบว่าไปต่อกับ ไอ ดี นี้นะครับคุณก็จะไปทำทางด้านของ quest event ของเจนะครับ เพื่อที่จะเอาอีกสิบ roll ฟรีตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะแล้วก็ยังเหลือ quest รองอีกมากมายนะครับสามารถไปต่อกับเจได้อีกนะถ้าเกิดว่าคุณจะเอา ไอ ดี นี้ถ้าไม่โลภแบบว่าเอ้ยมี ซี สอง หรือแบบว่ามีการ์ด limited เมื่อกี้นะครับ เนี่ยการ์ด limited อันนี้ไม่ไม่ได้แบบจะโลภเอาอะไรเงี้ยก็สามารถเริ่ม ไอ ดี นี้ได้เลย แล้วก็ยังเหลือตู้ถาวรอ่ะจัดไปครับถ้าสมมติว่าเราได้เจนักเวทนะที่เราเจอตอนต้นเกมนะครับเฮ้ยสีทองออกเลยโอเคไปครับจังหวะนี้ ถ้าได้เจอันนั้นเราก็จะแบบว่าเล่นสบายขึ้นไปอีกนะ มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับหรือจะเป็นเอสเม่ก็ได้นะครับอย่างน้อยก็เอามาตัวเป็นตัวแท้งได้แต่ถ้าได้ ดี พี เอส มาเนี่ย เรามีอยู่แล้วไงเรามีเจวคาน่าอยู่แล้วอาจจะไม่ต้องการเท่าไหร่นะครับ แล้วเหมือนจะได้เป็นการ์ดแทนหรือเปล่าครับอันนี้โอ้โหไม่ใช่ตัวละครนะครับแต่ว่าเป็นการ์ดซึ่งการ์ด พายุธาตุไฟอันนี้ที่น้องเอ่อโรซาเลียใช้ในเนื้อเรื่องก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ดีนะเป็น เอ โอ อี นะครับ โอ้โหไม่ได้เป็นตัวละครได้เป็นการ์ดนะครับ ก็ใช้ได้อยู่ครับเอาไปประยุกต์ใช้โอ้โหแล้วแถมน้องหลันหัวด้วยนะโอเคครับอันนี้ดีอยู่ จัดไปครับอีกสิบโล ออกอีกเปล่าเฮ้ยออกอีกโอ้โหไอ้ดีนี่มันอะไรกันวะ <laughs> เอาแล้วว่ะโอ้โหและดอกโซซาเลียออกมา ไม่มีตัวแท้งนะครับทีนี้ยับแล้ว เราต้องไปหาตัว sup มานะอาจจะต้องใช้เลจิน่านะครับเพราะว่าเราไม่มีตัวแท้งนะตอนแรกผมกะว่าให้มันได้เป็นน้องเอสเม่อะไรไปเลยแบบนี้ดีกว่านะจะได้แบบจัดทีมมีตัวแท้งได้นะโอเคเสร็จทีนี้นะครับ พอเราได้ดีแบบนี้คุณจะเลือกที่จะเริ่มเล่นเลยก็ได้เหมือนกันหรือ จะแบบว่ายังไม่เล่นก่อน หรือแบบว่ายังจะโลภเอา ไอ ดี อื่นดีกว่าก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าจะ reroll หาเจก็ขอให้โชคดีกันนะครับ และเสร็จทีนี้ผมก็จะมีข้อมูลนะครับจากทางด้าน Disc Official ของเกม Kyrie and Terra นะครับที่เป็นแบบว่าเขาแนะนำว่าเฮ้ย reroll ประมาณไหนดี หรืออะไรยังไงนะครับ โดยเครดิตก็จะมากับกลุ่มห้องสมุดบรรลักษ์ชมรมวิจัยบั๊กนะครับโดยตัวลิงก์เนี่ยก็ทางด้านของคุณคอปเปอร์นะครับเอามาแปะไว้นะซึ่งเป็นชีตที่ดีมากนะครับคุณสามารถแบบว่าเอามันมาเป็นไกด์ได้เลย ในส่วนของการ reroll นี่ก็เนี่ยอย่างที่เขาแนะนำไว้นะครับขั้นต่ำนะให้มีเจ๊วาคาน่ากับน้องหลันหัวนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเอาแบบที่เขาแนะนำเลยก็คือให้มีเจ๊อดีเอล่าด้วยนะแต่ว่าตัวนี้น่าจะออกยากนะผมยังไม่เคยเห็นหน้าเลยนะรีมาหลาย ไอ ดีแล้วนะแล้วถ้าแบบโลภมากก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือไปเอาการ์ดที่แบบว่าเป็นตัว limited ของตู้กาชารอบนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีเจอริเอล่านะครับแล้วก็แอลลี่ที่เป็นตัวสี่ดาวนะหากันง่ายอยู่ แต่ว่าที่ยากก็คือ สอง อย่างเนี้ยเจอดีเอล่ากับเอ่อการ์ด limited นะครับที่ rate up อยู่ แล้วก็จะมีการแนะนำจัดทีมด้วยนะ แล้วก็จะแบบมี tier list นะครับ สมมุติว่าคุณได้ตัวอะไรมาอยากรู้ว่าไอ้ตัวนั้นเก่งหรือเปล่าก็มาดูทางด้านของ tier list ตรงนี้ได้นะครับเขามีอัปเดตจนถึง patch ปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ หนึ่งจุดศูนย์จุดแปด นะครับก็อยู่ที่ patch นี้พอดี ตัวละครไหนที่คุณกดได้มาอยู่ตรงไหนก็มาดูตรงนี้ได้นะครับ ในแต่ละสายด้วยนะเขามีแบ่งแยกแบ่งแยกสายนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าคุณเล่นเกมนี้ก็แนะนำให้เข้าร่วม Discord ของเกม Kyrie and Terra ด้วยนะ เพื่อแบบว่าบางทีคุณติดตรงไหนเนี่ยจะได้สอบถามผู้เล่นด้วยกันนะครับเขาก็อาจจะมาช่วยตอบคุณนะครับให้แก้ปัญหาในส่วนของตรงนั้นได้ โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะฮะรีดีไม่เกลือนะครับไม่เกลือจริง และได้เจวาคาน่านะครับ ซี หนึ่ง นะครับแล้วก็แถมโรซาเลียมาอีกตัวหนึ่งส่วนหลันหัวนี่ดาวสองนะ ถือว่าใช้ได้นะครับทางด้านของพวกการ์ด limited เนี่ยเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวค่อยไปหาอีกทีตอนที่แบบว่าทำเนื้อเรื่องเสร็จนะ อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่แบบว่าได้ ไอ ดี แล้วที่คุณต้องการนะ อย่าลืมไปกรอกโค้ดที่เอาทางด้านของพลังกายฟรีนะอันนี้สำคัญมากนะ ในโค้ดนั้นที่แบบรวบรวมเอาไว้ให้เนี่ยได้เป็นเกือบร้อยอันนะครับ ไอตัวนี้เนี่ยใช้เยอะจะจัดนะใช้เร่งในการปั้น ไอ ดี ได้ดีมากๆ เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปกรอกกันด้วย ถ้าได้ ไอ ดี ที่คุณต้องการแล้ว ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นี่ผมก็ขอบิสไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน